สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันสายๆวันจันทร์ที่ สิบ นะครับ มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ก็รอบแรกของแต่ละหุ้นนะวันแรกของแต่ละหุ้นครับดูทางไปเบาๆก่อนครับ ใครคิดจะตามก็ลดการเล่นลงหน่อยละกันเนาะ ก็อย่างที่บอกไปครับฟังผมเฟซถ้าชอบตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ วันนี้อาจจะอึนๆครับ ทุกคนอาจจะอึนๆเพราะว่า ส่วนมากคนเล่นหลักๆ ก็คือมีดาวโจนส์นิเคอิเปิดนิเคอิหยุดวันนี้นะครับ <laughs> แต่ดาวโจนส์ไม่หยุดนะครับ ถ้าดาวโจนส์หยุดอีกเงียบไปใหญ่เลย ไงมาลุ้นจีนเช้ากันก่อนแล้วกันครับ ก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะจีนเช้าเด่นสุด หก ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ด้วยความกรุณาครับดูให้ด้วย เด่นสุด หก ครับ หนึ่งหกสี่เก้า ครับ ผมจับที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกเบาๆนะครับ หนึ่งหกสี่เก้า สี่เก้าหนึ่งหก ครับ เจ็ดหกแปดเก้า ครับ เจ็ดหกแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ ครับ แปดหนึ่งแปดสี่ ก็แถมเบิ้ลหกหกไปหนึ่งหางครับ แต่ก็เนาะหกหกเก้าเก้า ตัวเดียวกันนะครับ ระวังให้ดีๆครับ <laughs> ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับจีนเนาะแล้วเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นเช่นไรครับรอบแรกครับ จีนเมื่อวันศุกร์เมื่อวันศุกร์อ๋อแต้มเดียวอีก <laughs> ก็สถิติอาทิตย์ที่แล้วจะเป็นเช่นไรก็เรื่องของเขานะครับ มาลุ้นกันรอบแรกวันนี้เลยกัน ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเลยเลยครับเดี๋ยวเจอกันในฮั่งเส็งครับ วันนี้ลงไต้หวันแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็อีหยุดครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อไปครับ สวัสดีครับผม